โยนไม่ถึง เอ้า โยนไม่ถึง
เออ
แบงก์ก็เลยต่อน่าจะแกล้ง
ไปอย่าเข้ามาไป
สมคบกันแล้วอ่ะ
เหรอ
ไป
ทำเป็นขบวนการ
เจ้าของใครเป็นเจ้าของดูหน่อยเร็ว
อย่าโดน
คนไม่ใช่กันโลก มาดิ ไม่ต้องกลัว
ไอ้ยักษ์
อย่า
อาหารปลาอาหารปลา
ทำน่ารักเลย มานี่ก่อนเสือกใช่ไหมเรา
ฮะ
เสือกใช่ไหม
เออใช่เราเสือกเองอะ
ชื่อเสือกใช่ไหม
เสือกเองอะ
เรานรสิงห์หน้าปาน
อย่านะ
ที่ตามมาเนี่ยจะตามมาให้เจ้าข้าในเสือก
ฮะ
เราตามมาให้เจ้าข้า
ตามมาให้ข้า
ใช่แล้ว
โอ้เราจับดาบยังไม่เป็นเลย
ทำไม
จับดาบจะฟันคนยังไม่เป็นเลย
จับยังไง อย่ามาแอบแบลได้ไหม
เอา แล้วเราจะไปฆ่าท่านเองถ้าเกิดเราฆ่าท่านได้เราไม่หนีมันหรอก
ก็เราน่ะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับนายเสือกแล้วเป็นคนแรกและเป็นคนเดียวด้วยที่ได้โอกาสนี้
จริงหรือเปล่า
เรานรสิงห์หน้าปานจะยืนอยู่เฉยๆและให้นายเสือกเนี่ยฟันเราไม่ได้โดยที่เราจะไม่ตอบโต้เลยแม้แต่นิดเดียว
จริงอะนะ
แต่มีข้อแม้อยู่ว่า ถ้าหากว่าเจ้าฆ่าเราไม่ได้ เราถามอะไรเจ้าจะต้องตอบเรามา และที่สำคัญต้องตอบให้ได้ถ้าหากว่าตอบไม่ได้ เรานรสิงห์หน้าปาน จะเป็นคน ฆ่าเจ้าในเมืองของเราเอง
อ๋อแต่ให้เราฟันก่อนนะ ให้เราฟันเราแทงหรืออะไรก็ได้เลยนะ ทีเดียว
แล้วแต่เลย
ถ้าเกิดไม่ตายนี่ พระองค์ท่านถามอะไรก็จะต้องตอบใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ้างั้นตกลง
ตกลงใช่ไหม
เอาเลยเดี๋ยวลำดาบรอ
เราได้เวทมนต์พระคาถา พระคาถามหาอำนาจองค์จอมราชนรสิงห์ พระอินทร์แล
ดูซิว่า เจ้าเสือกเจ้าชีวิตของพระองค์นรสิงห์ได้หรือไม่ครับและแล้ว เขาก็ต้องทิ้งดาบครับท่านผู้ชมเพราะอะไรครับ
ขอเดชะหม่อม
ทำไมไม่ฆ่าเราเลยเสือก
ฉันฆ่าพระองค์ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ทำไมถึงฆ่าไม่ได้
ก็ดวงตาพระองค์เป็นดวงตามหาอำนาจหม่อมฉันเงื้อดาบจะฆ่าพระองค์แล้วหม่อมฉันตบตาพระองค์เข้าหม่อมฉันก็เลยนึกกลัวขึ้นมาพระเจ้าค่ะถ้าหม่อมฉันคิดได้ถ้าเกิดฆ่าพระองค์ตายไปคนหนึ่งรถคงถูกยึดหลายคันเลยล่ะ ถ้าจะแย่
มีเหตุผลไง ฆ่าเราไม่ได้ใช่ไหม มีคือกองสองนะ ตามที่เราตกลงกันเอาไว้ ในเมื่อในเสือฆ่าเราไม่ได้ ตอนนี้เนี่ย เราไม่ใช่ศัตรูกัน แต่เราจะถามเจ้า ต้องตอบเรามา ถ้าตอบไม่ได้ ตายสถานเดียว เราอยากจะรู้ว่าสุริฉัน
อยากเป็นคณิตก็แล้วพอ
ก็แล้วพอ สุริฉันเป็นหญิงหรือว่าเป็นชายตอบมา
ถามแค่นี้เหรอถามแค่นี้แล้วตอบเลยถ้าตอบผิดเนี่ยให้ถีบหน้าเลย
ถามแค่นี้
สุริฉันเป็นผู้หญิงพระเจ้าค่ะ
สุริฉันเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ
จริงๆนี่เรื่องจริง
จริงเหรอพระพี่เมีย สุริฉันเป็นผู้หญิง
อย่ามอง
ถึงว่าสิ เราคิดไม่มีผิดเมื่อยามที่เรานรสิงห์หน้าปาน
เอา
ได้มองสุริฉันน้องสาวของพระพี่เมียเนี่ย เรารู้สึกแปลกๆแต่จริงๆแล้วนะ สุริฉันก็เป็นหญิงอย่างที่เราคิดไว้ไม่มีผิด เราน่ะขอบอกกับพระพี่เมียครับ ไปเล่นข้างล่างกันดีกว่านะ ไป
เดี๋ยวหญิงตำตูด
แล้วจะมุดไปไหนฮะ
ก็เกรงกลัว
จะหลบอะไร
ดวงตาพระองค์ท่านนะพระเจ้าค่ะ
กลัวดวงตาเรา อ๋อ ดวงตามหาอำนาจนะไม่ต้องกลัวแล้วเราคลายเวทมนต์พระคาถาไปตั้งนานแล้ว
จริงเหรอ
จริงๆแต่ไม่เชื่อลองมองตาเรา
จริงเหรอ
มอง
เอออันหลบทำไมนะฉันไม่มีเหมือนแก
ใส่เข้าตัว
จะหาไปไหนเนี่ย
บอกตามตรง ว่าเราเนี่ยชอบสุริฉัน น้องสาวของพระพี่เมีย
หม่อมฉันก็ ขอเดชะ
ก็เลยอยากจะให้พระพี่เมียเนี่ยเป็นพ่อสื่อ ไปสอนความรักให้สุริฉัน ยอมแต่งงานกับเรายอมมารักเรานรสิงห์หน้าปานได้หรือเปล่า
ขอเดชะพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันเนี่ยก็รักคือฉันเช่นเดียวกับพระองค์ท่าน
จะรักได้ยังไงเป็นพี่ชายกับน้องสาว
ก็นั่นแหละเป็นพี่น้องกันทำไมแล้วเป็นฝูงมันก็ไม่ได้นะ
แกเป็นคนที่ไหนเนี่ย
คือกระหม่อมฉันเนี่ยชอบมันไงแบบว่าไม่ได้เป็นพี่น้องแบบไอ้นี่ไงแบบสายเลือดเดียวกันนะ
อ๋อ เป็นแค่คนรู้จักกันแต่นับถือเป็นพี่เป็นน้อง แต่เราขอได้ไหมขอแค่น้องสาวคนเดียว
พระองค์ท่าน ถ้ากระหม่อมฉันจะต้องเสียชีวิตฉันไปหม่อมฉันต้องมีอะไรเป็นเครื่องตอบแทนให้กระหม่อมฉันบ้างสิพระเจ้าค่ะประกันความเสียใจครับ
ขอได้เลยอยากจะได้อะไรล่ะขอแค่ทำให้สำเร็จทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องนางสนมมีหลายคน
อ๋อ
อยากจะได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวจะจัดให้
เอาชักโครกกันงูอ่ะ
อันนี้ไม่รู้แล้วล่ะ
ที่ผ่านมันเข้าไปได้ยังไง
ไม่
ตัวไม่เข้าขาแล้ว
เราคงช่วยอะไรไม่ได้
ช่วยไม่ได้
เพราะว่าเรานรสิงห์ก็ระแวงอยู่เหมือนกัน
ไปหมดท่านเดี๋ยวไปเอา
ปวดคอหมดแล้วไป ทำไม่สำเร็จนะ แต่ควบม้ามัน